รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับน้องพิมพ์
สวัสดีค่ะพี่อาร์ต
ครับผม
ค่ะกลับพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะคะ ในรายการ Sat Night
หรือรายการคืนวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
ตี 1:10 ถึงตี 1
35 นาทีทางททบ
ทาง
5 แห่งนี้
ถูกต้องอ่ะวันนี้พูดแทนพี่เลยนะ เยี่ยมมากเลย
พี่พูดช้า
วันนี้เธอแต่งตัวสวยมากเลย รับ summer
Summer ค่ะพี่ Summer
รับ summer
Summer yeah
แปลว่า ฤดูร้อน
ฤดูหนาว
ฤดูร้อน ก็เลยขออนุญาตท่านผู้ชมใส่เสื้อยืดตัวเดียวรับ summer เพราะอากาศมันร้อนมากตอนนี้นะครับผม
ค่ะ
เห็นบอกว่าวันนี้น้องพิมพ์จะพาพี่ไปพบกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
ใช
บอกชื่อเลยไหมอุบท่านผู้ชมไว้ก่อนดีกว่า
่
ดีไหม
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยบอกกันช่วงหน้าดีกว่าแต่ท่านผู้ชมไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนนะคะ
ช่วงหน้า ครับพูดถึงก็อดซิลล่านะครับก็อดซิลล่าเวอร์ชันล่าสุดที่น้องพิมพ์แนะนำท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นก็อดซิลล่าเวอร์ชัน2014
ค่ะ ค่ะ
ฉันเดินลุยไปในหมู่ใจอยากจะลองสักที แล้วพอคุยกันรู้สึกไรมันออกไปทุกที
เห็นบอกว่าวันนี้น้องพิมพ์มีของมาแจกท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม
ใช่ค่ะ มีแฟ้มนี่
แฟ้มสวยๆจากเมเจอร์ซีนีเพล็ก
ใช่ค่ะ เป็นแฟ้มแล้วก็มีแบบสติกเกอร์แล้วก็อะไรอะที่วาดรูประบายสีอะไรเงี้ยเผื่อเด็กๆด้วยนะคะ
ระบายสี ครับผม
ช่วงหนังดีหนังเด่น สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด 85%
ช่วงหนังดีหนังเด่นนะคะ อะไรเนี่ยพี่อาร์ตสะท้อนหน้าน้องเลยพี่ตบมือหรือพี่ตบยุงกันเนี่ยคะ
ก็ ช่วงหนังดีหนังเด่นเนี่ยที่ตบดังขนาดนี้เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์
ใช่ค่ะ
มากเลย
คือเรื่องอะไรรู้เปล่าอยากรู้แล้วยังบอกได้แล้วใช่ไหม
คือเรื่องอะไรอ๋อเรื่องนั้นนี่เอง
ใช่เรื่องนั้นละค่ะ
ยัง เรื่องอะไรบอกท่านผู้ชมเร็ว
เรื่องก็อดซิลล่าอสูรกายยักษ์ก้องโลกตัวใหญ่มากเลย
ก็อดซิลล่า อสุรกายยักษ์ก้องโลกไม่ใช่อสุรกายยักษ์ก้องนูโวนะ ก้องโลก
กอง
ตลกไหมอะ ไม่ตลก ไม่ตลกนะงั้นเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมตัวอย่างภาพยนตร์
ค่ะไปชม trailer หนังกันเลยค่ะ
ครับผม ครับ
As crazy as this scenario sounds, imagine it really happened.
What would it be like?
What would happen if somebody ran in this room right now and said, "Oh my God, turn on CNN, you're not going to believe what just came up out of the bay"?
The whole sensibility of how to make a movie like this has matured. I knew it. I think audiences are far more sophisticated now, and they need more, they demand more.
What we plan to do with this is just reboot the whole thing, take it really seriously and treat it very realistically.
That's Gareth's edict, is that this has to look absolutely real, and you want to believe that there's this 300-foot thing, crawling around the streets of San Francisco.
Gareth, he really wanted to do everything kind of in a real location, in an environment where you feel natural, so you have that quality.
And I think the way that they're approaching it is kind of terrifying to show these images in a monster film way, but that are images that we know.
It has that reality and sense of scale that we probably have never quite seen before.
And I've seen a couple little pieces put together, and it's really going to be good. You're not fooling anybody. Because what's really happening is that you're hiding something out there. And it is going to send us back to the Stone Age!
เป็นไงบ้างคะพี่อาร์ต
เขาจะมาถล่มเมืองไทยเราหรือเปล่าเนี่ย
เขาจะมาถล่มเมืองไทยเขาจะไปบ้านพี่อาร์ตคนแรกเลย
จะไปบ้านพี่คนแรกเลยเหรอแค่เอานิ้วเขี่ยบ้านพี่บ้านพี่ก็ถล่มไปหมดแล้ว
ใช่
เหรอฮะ
มันน่ากลัวมากเลยคืนนี้พี่ต้องนอนฝันร้ายถึงก็อดซิลล่าแน่เลย
โอ้ยแค่ดูตัวอย่างก็กลัวแล้วนะครับผมกลัวไหม
จริงๆปกติน้องต้องเป็นคนกลัวไม่ใช่เหรอพี่พี่กลัวด้วยเหรอ
ครับ ดูจากตัวอย่างภาพยนตร์เมื่อกี้นี้ตัวใหญ่มากอ่ะตัวใหญ่จริงๆนะครับ
อืมใช่ค่ะก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ Godzilla กำกับโดยผู้กำกับ Gareth Edwards นะคะคือเป็นเรื่องราวของอสูรกายที่โดนพวกแบบ อาวุธนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขากลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็จะทำลายล้างโลก
พูดถึง Godzilla นะครับ Godzilla เวอร์ชันล่าสุดที่น้องพิมพ์แนะนำท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น
ค่ะ
Godzilla เวอร์ชัน 2014 จริงๆแล้ว
ค่ะ
Godzilla เนี่ย มีมาตั้งแต่เวอร์ชันของญี่ปุ่นแต่ก่อนนั้นใช้ชื่อภาษาไทยว่ากิ้งก่ายักษ์ถล่มโลก จริงๆมีมา 60 ปีแล้ว Godzilla ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกิ้งก่าแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นกิ้งก่าผสมกับไดโนเสาร์ Godzilla ของญี่ปุ่นเนี่ยก็ชอบเอา Godzilla ไปปะทะนู่นกับไปปะทะนี่เมื่อสักปี 1998 เนี่ยฮอลลีวูดก็คือฝรั่งเนี่ยนำก็อดซิลล่าของญี่ปุ่นเนี่ยมาสร้างในเวอร์ชั่นของฮอลลีวูดเมื่อสักประมาณสัก
ค่ะ
15 ปีที่แล้วเป็นเวอร์ชั่นของผู้กำกับโรแลนด์เอเมริสเวอร์ชั่นนั้นเนี่ย ประทับใจท่านผู้ชมทั่วโลก แต่ไม่ประทับใจแฟนเดนตายของก็อดซิลล่า
หรอ
แฟนเดนตายของก็อดซิลล่าเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็อดซิลล่าเวอร์ชั่นแรกของฮอลลีวูดเนี่ยค่อนข้างไปในทางที่ไม่ดี
ค่ะ เหรอคะ
หนังประสบความสำเร็จพอประมาณไม่ถึงกับ
อ
ฮือืฮาอะไรมาก
ม
จนล่าสุดเวอร์ชั่นที่น้องพิมพ์ให้
ก็เป็นเวอร์ชันที่พิมพ์
ใช่ แนะนำท่านผู้ชมเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นเขาเรียกว่าแก้มือของฮอลลีวูด
ใช่ใช่ค่ะ อืม
โดยให้ผู้กำกับเมื่อสักครู่นี้ที่น้องพิมพ์แนะนำไปเนี่ยเป็นผู้กำกับหนังอินดี้ที่โด่งดังมากฮอลลีวูดก็เลยจับมาผู้กำกับคนนี้มากำกับก็อดซิลล่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็อย่าลืมไปชมกันนะคะคือภาพยนตร์เรื่องนี้ก็
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือค่อนข้างที่จะลงทุนมาก
เป็นหนังฟอร์มยักษ์
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเวอร์ชันนี้ฮอลลีวูดสร้างสู้ของญี่ปุ่นของบริษัทโตโฮเก่าไม่ได้เนี่ยเขาเอาหัวเป็นเดิมพันเลยว่าจะต้องสนุกกว่านะครับผมยังไงเราสองคนต้องไปดูกัน
โอ้โห อืม
แล้วก็ชวนท่านผู้ชมไปดูด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่เนาะแล้วก็กลับมาพบกันช่วงหน้าช่วงเพลงดีหน้าดังค่ะ
แรงอีกระดับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ยังไม่กลับเหรือจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหยิ่งเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI
แรงอีกระดับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ช่วงเพลงดีหน้าดัง สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด 85%
กลับเข้าสู่ช่วงเพลงดีหน้าดังนะคะ ช่วงเพลงดีหน้าดังวันนี้นะคะเป็นเพลงที่
ครับ ชื่อเพลงนั่นเอง
เพลงอะไร
โชคดีราตรีสวัสดิ์เอ๊ะ
เพลง Good Night ค่ะ ชื่อเพลง Good Night โชคดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
คุณไหน
ยังไม่บอกนะคะ เป็นของนักร้องที่ไหนนะคะ แต่คือรับประกันว่านักร้องคนนี้หล่อมาก
ชื่อวงอะไรอ่ะ
ชื่อวง Lucky Number ค่ะ
ฮะวงนั้นนี่เองงั้นพาผู้ชมไปชม MV ตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
เห็นเธอมองมามันก็ทำให้ใจฉันสั่นฉันเลยมองไปพอสบตาเราก็เลยรู้กันแท้ทางตรงเธอเป็นอะไรอย่างที่ใจนั้นวาดฝัน ฉันเดินลุยไปในเมื่อใจอยากจะลองสักทีแล้วพอคุยกันรู้สึกไรมันออกไปทุกทีถอยมาตรงกลางเราก็ทำได้เพียงแต่แค่นี้ รู้เลยว่าเรานั้นต่างกันแค่ไหน แล้วใจก็ดันดึงกลับมาไม่ไหว ทิ้งโลกความจริงลองหลับตาเราเปิดใจจะได้ไหม สู่ในความฝันที่มันจะมีแค่เรา ลืมเหตุและผลให้เธอตามฉันมา จะพาเธอไปในฝันที่ไร้กาลเวลา ไม่อยากตื่นลืมตาปล่อยใจลองจินตนาการ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์วงที่เน้นขายหน้าตานะครับผม Lucky Number นั่นเองนะครับ ด้านหลังของผมครับผม ยืนอยู่แต่เมื่อสักครู่เราชม MV ไปแล้วนะครับ Good Night นะครับ สวัสดี Lucky Number ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอบถามสัมภาษณ์เกี่ยวกับซิงเกิลล่าสุดของ Lucky Number นะครับ ที่มาที่ไปของเพลงนี้เป็นยังไงครับ
จริงๆนี่มันรายการผมนี่นะ
อ้าวครับ
แล้วคุณมาเป็นพิธีกรรายการผมได้ไงเนี่ย
หน้าตาครับผมหน้าตา
อ๋อ หน้าตาดี
ครับผม
ก็วันนี้ให้คุณหนุ่มมาสัมภาษณ์วงผมแทนแล้วกัน เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ครับผมที่มาที่ไปของเพลงซิงเกิลล่าสุด
ซิงเกิลล่าสุดซิงเกิล
Good Night
Good Night
ครับผม
เมื่อกี้ดู MV กันแล้ว
ใช่แล้ว
Good Night เป็นเพลงเร็วซิงเกิลที่ 2 ของ Lucky Number นะครับ คราวนี้เราเอาแบบมันๆกันบ้างซิงเกิลแรกเราเป็นซิงเกิลเพลงช้าๆซิงเกิลนี้ขอมันๆกันบ้าง โอ้เขากรี๊ดเราแตกเลยเนี่ย
ได้ข่าวว่าคนที่เขียนเพลงนี้เนี่ย เขียนเพลงแบบดังๆหลายเพลงเลย
น้องฮาริมนะครับวิรยุทธ์จุลีกรมาเขียนเพลงนี้ให้เขียนเพลงดังๆหลายเพลงเขียนให้หลายค่ายด้วยนะครับผมเอาแค่นี้ดีกว่า
แต่ว่าในส่วนของภาคดนตรีเป็นไงครับ
ก็ภาคของดนตรีก็จะมีผมและคุณอาร์ตช่วยกันนะครับ เราก็ช่วยกันทั้งหมดแหละครับ ไม่ว่าเรื่อง ภาคกีตาร์ภาคอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันทั้งหมดรวมๆกันครับช่วยกัน
MV ที่ได้ชมไป มีการโปรดิวเซอร์ co-producer มีการจัดการยังไงเอ่ย
อ๋อถ่ายทำกันโอ้โหสนุกมากครับ เราทำกับคุณแก๊ปนะไปช่วยนะครับ ช่วยเราแล้วก็ถ่ายกันเองในวง สนุกสนานเฮฮากันมาก
น่ารักที่สุดนะครับผม ติดตาม Lucky Number ได้ที่ไหนครับผม
ตามได้ Lucky Number ที่ไหนครับ
เฟซบุ๊กนะครับพิมพ์ Lucky Number The Band นะครับ แล้วก็พวกเราจะเข้าไปตอบคำถามเองทุกคำถามเลยครับ
Good Night ล่าสุด ใครที่ชื่นชอบเพลงนี้ดาวน์โหลดได้ที่
ตอนนี้ยังไม่มีดาวน์โหลด เพราะว่า Lucky Number ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะแจกเพลงนี้ฟรีฟังฟรีต่อไป
เป็นวงที่มีน้ำใจมากนะครับ ขอบคุณ Lucky Number วันนี้ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับผม
เดี๋ยวผมขอไมค์ผมคืนได้ไหม
ครับผมได้ครับผม
มาอะไรกับรายการผมเนี่ยโอ้ เป็นไงเล่า
เป็นยังไงเพลงหล่อมากเห็นนางนั่งทำท่านี้คือแบบตั้งแต่เริ่มถ่ายนะคะนั่งทำท่าแบบหล่อมากเก๊กหล่ออยู่คนเดียว
ก็มันเป็นวงดนตรีของพี่พี่ก็พูดอะไรมากไม่ได้
ค่ะก็อย่างที่เคยบอกนะว่าพี่อาร์ตก็เคยเป็นนักร้องมาก่อนใช่ไหม
ตอนนี้ก็เป็น ไม่ใช่เคยตอนนี้ก็เป็น
อ๋อแซวเล่น
ครับ ครับครับ
ค่ะก็ดีค่ะทำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักพี่อาร์ตมากขึ้นไง
ครับโอเคได้รู้จักกับ Lucky Number
ค่ะ
มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมโอเคครับ
ก็ดีค่ะแล้ววันนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่อาร์ต
ก็วันนั้นก็เหนื่อยครับเหนื่อยมากเพราะว่าเล่นคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็
บรรยากาศในงาน เหนื่อยเนาะ
ทำหลายอย่างเลยครับผม
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเพลง Good Night โชคดีราตรีสวัสดิ์ค่ะเดี๋ยวไปพบกันช่วงหน้า
ปีสวัสดิ์ครับผม ช่วงหน้า
ช่วงเสาร์ตะลุยค่ะ
ครับผม
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ยังไม่กลับเหรอจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหยิ่งเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สา
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดมุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI
แรงอีกระดับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท
ช่วงเสาตะลุย สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด 85%
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ช่วงสับตะลุยวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เอเชียทีค
ก็บอกว่าที่เนี่ยเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติ และชาวไทยชอบมาเดินกันอยู่ที่นี่
ใช่ ค่ะโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะ
ครับผม
เพราะที่นี่เป็นแหล่งที่แบบเอาไว้ช้อปปิ้ง แล้วก็เดินชม แล้วก็แบบนั่งชิลอะไรอย่างนี้
มีของทานเยอะแยะด้วย
ใช่ แล้วก็มีของขายด้วย
ครับ
คือถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินช้อปปิ้งกันเลย
ครับผม
เดี๋ยวน้องพิมพ์จะพาพี่อาร์ตไปที่ที่หนึ่งแต่พี่ต้องถามพี่อาร์ตก่อนได้ไหมว่า
ครับ ครับ
พี่อาร์ตเนี่ยกลัวความสูงหรือเปล่า
ชัวร์มากเลยแต่ว่าวันนี้ไหนๆก็มาถึงเอเชียทีคแล้วไม่ได้ไม่ได้
กลัวมากเลย เห็นใช่ไหมตรงนั้น
โอเค
โอเค
อ่ะ
ไป
โอ้ จะเป็นลม
พี่กลัวขนาดนั้นเหรอ
มันสูงมากอ่ะเพื่อน้องพิมพ์นะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมลองดูครับ
อืม โอเค
ชิงช้าสวรรค์ของที่เนี่ยสูงจากพื้นดินจนถึงสุดยอดเนี่ย60 เมตรใกล้ถึงคิวเราแล้วล่ะต่อคิวต่อคิว
อืม โอเค
โอ้แย่แล้วถึงคิวเราแล้ว
อะไรพี่อาร์ตจ้ะ
โอ้ยน่ากลัวที่สุดเลยโอ้ย
ไม่ขึ้นเหรอคะ
เดี๋ยวรอดูสตาร์ทนะ
พี่ตัวสั่งอะไรแล้วนะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวน้องแกล้ง
นั่นไง
พี่จะหลับตาทำไม พี่หนูกลัว บายไฮ
นั่งมารอบแรกน่ากลัวมากแต่ว่าพอเรานั่งมาสัก 2-3 รอบก็เริ่มเคยชิน
นี่ถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหพี่น้องขอโทษเดี๋ยวน้องพาไปแบบซื้อช้อปปิ้งซื้อขนมก็ได้อย่างงอนนะ
ตอนนี้เราก็ได้เล่นชิงช้าสวรรค์ที่เอเชียทีคเสร็จแล้ว
เหรอ
เฉยๆอ่ะ
ไปช้อปปิ้งดีกว่าไปช้อปปิ้ง
ป่ะ
ชุดนอน
นี่ตั้งใจจะล้อกันใช่ไหม อยากได้อะไรไหมของจุกจิกเล็กๆน้อยๆ
จริงเหรอเอาสิ
เดี๋ยวพี่ตีเช็คให้ แล้วก็จ่ายเช็คเข้าไป อันนี้เหมาะกับเธอ ท่านผู้ชมครับเธอคือยายหัวทุเรียน
คือไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะมี กุ้ง lobster มีปู
นี่ฉันจับให้นะเพราะว่าทุเรียนมันหนัก
คือมันจะสวยมากเลยอ่ะถ้าพี่แบบเอาทุเรียนออกจากหัวน้องอ่ะเข้าใจปะ
นะขออนุญาตนะคะ
เผลอเดียวพี่อาร์ตนี่เดินหายตลอดเลยไม่รู้จะรีบไปตามใครนะคะ
อันนี้เป็นโทรศัพท์สาธารณะสวยดีเป็นแบบ แปลกๆนะเข้าไป
ไหนอะพี่ไม่เห็นมีโทรศัพท์เลย
เข้าไปโทร นั่นแหละ
ไหนอะ อ้าว
เป็นกับดักนะครับ
ถ้าเธอลากไม่ไปนะวันนี้ฉันไม่กลับบ้านนะ เดินกันมาสักขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไป หาของให้ท่านผู้ชมกันบ้างดีกว่า
ตอนนี้มาหยุดดู ร้านชื่อร้านพันนภากรีนเฮาส์อยู่ในเอเชียทิกเนี่ยแหละครับอยู่ซอยอะไรอ่ะโกดัง3 ตอก 5นะครับผมเขาบอกว่าผมหยิบของอะไรในร้านก็ได้ฟรีแต่ผมจะเอาของ จะเอาหมวกเนี่ยไปฝากผู้ชมรายการนะครับผม
น้องก็ได้เหมือนกันนี่ดูดิ
นะฮะโอ้
กระเป๋ามีสองด้านด้วยเห็นปะ
เขาบอกเขาจะให้เราฟรีทั้งร้านเลย
โอ้ยจริงเหรอคะพี่ขอบคุณค่ะ
เราก็เลยหยิบของเข้ามาฟรีเพื่อผู้ชมรายการเดี๋ยวเอาไปแจกกันเลย อีกมุมหนึ่งของเอเชียทิกนะครับผมขายเสื้อผมชอบเสื้อร้านนี้เป็นพิเศษเพราะว่าเอเชียทิกเขาเน้นความเป็นไทยแล้วก็เน้นความเป็นไทยนิดนึงนะครับผม
ยังไงพี่อาร์ต
โอ้ย
นี่
เนื่องจากว่าอายุยังอ่อนเยาว์ก็เลยต้องปวดหลังว่าเดินนานมาก
นานมาก
เดินนานมากเพราะว่ามีของเยอะมากตลาดเอเชียทีคเจริญกรุงนะครับผม
นี่เราเดินขนาดนั้นเลยเหรอ ค่ะส่วนเสาร์หน้าจะพาไปเที่ยวไหนต้องคอยติดตามชมนะคะวันนี้ต้องขอกลับไปพักก่อนละบ๊ายบาย
ครับ โอเคครับ โอเคงั้นเราไปกันนะกลับบ้านเถอะ
กลับบ้านเถอะพี่ไปไปไปเดินไหวไหม กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเช่นเคยนะคะ
ครับผม
ค่ะพี่อาร์ต
ชอบไปพาไปตะลุยนู่นตะลุยนี่กันเหนื่อยนะ
อืม
แต่ก็สนุกดี นะ
ใช่โดยเฉพาะเพลงเพราะมากเลยเนาะเพลงวันนี้คือเพลงเพราะไม่เท่าไหร่นักร้องก็หล่อมากเลยใช่ปะ
สนุกดีนะ โอ้โหขอบคุณมากเลยที่ชมพี่
วันนี้เลี้ยงข้าวเลยน้องค่ะ
ได้เลยเห็นบอกว่าวันนี้น้องพิมพ์มีของมาแจกท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม
ใช่ค่ะ มีแฟ้มนี่
แฟ้มสวยๆจากเมเจอร์ซินิเพล็กซ์
ใช่ค่ะเป็นแฟ้มแล้วก็มีแบบสติกเกอร์แล้วก็ อะไรอะที่วาดรูประบายสีอะไรเงี้ยเผื่อเด็กๆด้วยนะคะ
ระบายสี ครับผมเห็นบอกว่ามีแถมไดอารี่สมุดบันทึก
อ๋อ
อีก
คืออย่างนี้ค่ะคือว่าวันนี้เราจะมาแจกเป็นเซตก็คือมีแฟ้มหนึ่งอันแล้วก็พร้อมกับสมุดบันทึก3เล่มจากสมุดจากที่ไหนนะคะพี่
เป็นเซต เมเจอร์ซินิเพล็กซ์ครับอภินันทนาการมาให้เรานะครับผม
ใช่ ต่อคนค่ะ
ต่อคน
คือหนึ่งคนจะได้หนึ่งแฟ้มกับสมุดบันทึก3เล่ม
โอ้โห
เราแจกกี่คนดีวันนี้
วันนี้เอาแบบว่าทุ่มทุนกันไปเลยนะ
อืม
ขอสัก5 คน
โอเค5คนนะคะคนละเซตไปเลย
5 คน ที่ตอบคำถามมาว่า
วันนี้เป็นเพลงอะไรของนักร้องวงอะไรและนักร้องหล่อหรือเปล่านะคะ inbox มาเลย
โอ้โห โอ้ทุ่มทุนกันขนาดนั้นเลย
เต็มที่
5 คนแรกที่ตอบถูกนะครับก็จะได้รางวัลจากเมเจอร์ซินิเพล็กซ์ ส่งไปให้ถึงที่เลยครับผม
ใช่แต่ว่าต้องบอก address ด้วยนะไม่งั้นส่งไม่ถูก
ถูกต้องครับโอเค
ค่ะ พี่อาร์ตคะแล้วก็หมดเวลาลงแล้ว
ครับผม หมดเวลาอีกแล้วสำหรับวันนี้เราต้องขอบคุณ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะแล้วก็ค่ายเพลงค่ายหนังค่ะ
แล้วก็ขอบคุณผู้อนุเคราะห์แจกของทุกสัปดาห์เลยนะครับเมเจอร์ซินิเพล็กซ์นะครับผม
ค่ะแล้วก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำที่แห่งนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนในรายการ Sat Night หรือคืนวันเสาร์
ตี 1:10 นถึง ตี 1:35 นทางกทบ 5 แห่งนี้เลยนะครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ